กลับมาดูตรง MT โฟร์ นะครับ ตัว Smart Smart อ่า Panel หรือการแจ้งเตือนนะครับ robot นะครับ หรือว่าการแจ้งเตือนการออกออเดอร์นะครับ ของตัว MT โฟร์ นะครับ เราไอ้ตัวเนี้ยนะครับ มันจะมีตัวเขาเรียกว่าอะไรนะ เกริ่นเกริ่นเกริ่นก่อนครับ มันจะมีตัวแจ้งเตือนข้อความเข้ามาทาง ไลน์ นะครับ มานี่ครับ เราสามารถสร้างกลุ่ม ไลน์ ของเราเองนะครับ แล้วก็มาแจ้งเตือนตัวนี้นะครับ ไอ้ตัวเนี้ยมันจะเขาเรียกว่าอะไรนะ มันจะหมดอายุการใช้งานแล้วนะครับ มันเป็นของ ไลน์ เองเลยนะครับ เพราะว่าเราเราก็ เราก็สิ้นสุดเรื่องอะไรนะ เมื่อก่อนนะครับ มันเป็น ไลน์ Notification นะครับ ก็คือถ้ามี robot เทรดนะครับ ส่งสัญญาณซื้อขายนะครับ หรือว่าเปิดออเดอร์เนี่ยนะครับ เราสามารถนะครับ แจ้งเตือนนะครับ โดยการเอา ไลน์ Token ไอ ดี เนี่ยมากรอก Input ตรงนี้ได้นะครับ แล้วก็สร้างกลุ่มเนี่ย สร้างกลุ่มมาแล้วก็ชวนคนเข้ามานี้นะครับ ก็จะมีเขาเรียกว่าอะไรนะ แจ้งเตือนผ่าน ไลน์ Noti นะครับ เป็นกลุ่มได้ ตอนเนี้ยตัว ไลน์ มันจะยกเลิก การใช้งานนะครับ แล้วก็ทางเราเนี่ยก็มีวิธีนะครับ แก้ไขตั้งแต่แจ้งเตือนสิ้นสุดให้มีการ ไลน์ Noti นะครับ จน จิให้บริการวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมนะครับ ต้นไป เราก็มีวิธีนะครับผมเรียกว่าตัวนี้ มีวิธีการตั้งค่านะครับ เราก็จะเปลี่ยนไปการตั้งค่าแจ้งเตือนบนมือถือนะครับ ของตัว เอ็ม ที ของตัวโปรแกรมเทรดของเราครับ MT โฟร์ MT ไฟว์ เนี่ยบน mobile นะครับนะครับในมันสามารถแจ้งแจ้งเตือนนะครับ ได้ทั้งตัว MetaTrader ไฟว์ แล้วก็ MetaTrader โฟร์ ได้เลยนะครับสำหรับคนที่มีพอร์ตหุ้นหรือพอร์ตเทรด ทีเฟก เนี่ยก็สามารถเข้าไปตั้งค่าได้นะครับ เอาตัว notification ครับ แจ้งเตือนบนมือถือได้นะครับ ก็วิธีนะครับ การตั้งค่าบนมือถือเนี่ย เราจะสามารถนะครับโหลดเขาเรียกว่าตัวเนี้ย MetaQuote ไอ ดี เนี่ยบนมือถือเนี่ยมันอยู่ตรงไหนนะครับ วิธีเข้าไปดูเนี่ยทั้งบน Android และ iOS นะครับ ตัว Android นะครับ ก็เข้าไปที่ตรง Setting นะครับ แล้วก็ตัวเข้ามาที่ตรง Message นะครับ มันก็จะมี MetaQuote ไอ ดี ให้เรานะครับ ให้เราเอาตัวเนี้ยนะครับ ไปกรอกนะครับ กรอกบนตัวโปรแกรมเทรด พี ซี ของเรา อ่า แล้วก็ตัว mobile นะครับ ตัว ของทาง Apple นะครับ วิธีเข้าไปเนี่ยทาง iOS นะครับ ก็เข้าไปที่หน้าตัวแชทนะครับ และข้อความนะครับ แล้วก็เข้าไปคลิกตรงนี้นะครับ อ่า MetaQuotes ไอ ดี ของฉันนะครับ แล้วก็เปิดใช้งาน นะครับ มันก็จะมีการแจ้งเตือนเนี่ยเข้ามาให้นะครับ แล้วก็เปิดการแจ้งเตือนนะครับ ตั้งค่าของแอปนะครับ การแจ้งเตือน แล้วก็ไปคลิกตรง MetaQuotes ไอ ดี นะครับของฉันตรงนี้ นะครับ เราก็สามารถ Copy ไอ้ข้อความไอ้ตัวเนี้ยนะครับ ของเครื่องใครเครื่องมันนะครับ ก็ไป Copy เนี่ยแล้วไปวางไว้ตรง โปรแกรมเทรดของเรานะครับ จากตัวอย่างนี้นะครับ ผมจะเปิดตัว MT โฟร์ ขึ้นมานะครับ แล้วก็เข้ามาที่ตรงนี้ Tool นะครับ ล็อกอินให้เรียบร้อยก่อนนะครับ Tool แล้วก็ Option นะครับ แล้วก็เข้ามาที่ตรงนี้นะครับ มันจะมีคำว่า notification ตรงนี้ขึ้นมานะครับ ก็เอา MetaQuotes ไอ ดี ตรงนี้นะครับ มากรอก นะครับ เมื่อกรอกเสร็จแล้วแล้วก็ เรียกว่าอะไรนะ กดโอเคนะครับ อนุญาตใช้งานมันนะครับ กรอกเสร็จปุ๊บก็กดโอเค นะครับ แล้วทีนี้นะครับ ทุกการส่งคำสั่งหรือทุกการเปิดออเดอร์เนี่ยนะครับ มันก็จะแจ้งเตือน นะครับ เข้ามาในตัวมือถือของเรานะครับ ยกตัวอย่างเดี๋ยวผมจะเปิดสินค้า ยู เอส ดี นะครับ เปิดซื้อหนึ่งสัญญาสมมติ ไม่มีอะไรกันครับ U สินค้า จี โอ ไหม คู่นะครับ ก็ลองซื้อดูนะครับหนึ่งสัญญา ปุ๊บ อ๋อลืมลืมกดตรงนี้นะครับคลิกตรงนี้ด้วยนะครับอ่า notification ตรงนี้นะครับ โอเคนะครับ ต้องติ๊กให้หมดนะครับ ตรงนี้เข้ามาที่ Tool นะครับ แล้วก็ Option นะครับ ติ๊กตัว Notification นะครับ แล้วก็กรอก MetaQuotes ไอ ดี ของเรานะครับ ตรงนี้นะครับ ถ้ากรอกเสร็จนะครับ เราลองกดปุ่ม Test ดูก็ได้นะครับ ข้อความก็จะแจ้งเตือนเข้ามานะครับสมมุติว่าผมกดปุ่ม Test ก่อนเนาะเมื่อกี้ Tool โปรแกรมเทรดของเรา ด้านซ้ายโปรแกรมเทรดของเรานะครับ อันนี้เอาตรงนี้แล้วกันนะ Symbol Show มันก็เป็น dummy นะครับ เวลาเรากด test นะครับ Tool Option เนี่ยนะครับ แล้วกด test เนี่ยตัวข้อความนะครับ มันก็จะเด้งขึ้นมานะครับในมือถือเรานะครับ ตรงนี้นะครับกดที่ตรงนี้มา จะมีข้อความมาข้างล่างนะครับเนี่ยกดตอนเที่ยงที่ห้าสิบหกนะครับเวลาก็จะเด้งเข้ามานะตรงนี้หรือเราจะส่งคำสั่งซื้อขาย สมมติว่า อี เอ เปิดออเดอร์ไปเนี่ยนะครับ เปิดออเดอร์ไปสมมติซื้อไปเนี่ยปุ๊บหนึ่งสัญญาเนี่ยนะครับในข้อความเนี่ยมันก็จะเด้งขึ้นมานะครับ ตรงนี้นะครับว่าเราไปเปิดสินค้านะครับ Open Order นะครับ buy หนึ่งสัญญา เอส พี Dummy ที่ราคาเท่าไหร่ก็จะแจ้งเตือนมานะครับสมมติว่าเรารัน วี พี เอส นะครับในในด้านขวาเนี่ยโปรแกรมเทรดของเรานะครับเปิดบอร์ดเปิดอะไรพวกนี้นะครับ แล้วโปรแกรมมันปิดออเดอร์ไปเนี่ยแล้วแจ้งเตือนนะครับ มันก็จะเด้งขึ้นมาบนมือถือของเรานะครับนะครับ เราสามารถนะครับไอ้ตัวเนี้ยนะครับไอ้ MetaQuotes ไอ ดี เนี่ยเราสามารถอ่าเขาเรียกว่าเปิดได้นะครับ ทั้งตัว MT4 และ MT5 เลยนะครับ สามารถใช้งานได้นะครับ ถ้ามีโปรแกรม MT5 นะครับ ก็เหมือนกันนะครับ เข้ามาที่ Tool Option นะครับ Notification นะครับ แล้วก็ติ๊กตัวนี้นะครับติ๊กแล้วก็ลองกด Test ดูนะครับ ข้อความเนี่ยมันก็จะเด้งขึ้นมานะครับ เด้งขึ้นมาในตัวแพลตฟอร์มนะครับ MT5 นะครับ ประมาณนี้นะครับเด้งขึ้นมานะครับ ก็มีทั้ง MT4 MT5 นะครับ สามารถเรามาแจ้งเตือนตรงนี้ได้นะครับ วิธีการหาไอตัว Metaquote ไอ ดี นะครับ ก็ไม่ได้ยากนะครับ ก็มันมันจะอยู่ที่ตรง setting นะครับของตัว ของที่ตัวนะครับบนแอปพลิเคชันบน mobile นะครับ ก็เปิดล็อกอินเข้ามานะครับ เข้ามาเลยนะครับ แล้วก็มาเปิดโปรแกรมนะครับอ่าแล้วก็มาตั้งค่าบัญชีเนี่ยมันจะสมมติจะอยู่ที่ตรง message นะครับ เอาข้อความเนี่ย เราก็พิมพ์นะครับ หาหาเจอปุ๊บแล้วก็เอามาพิมพ์บนบนบน terminal นะครับ ก็น่าจะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เท่านี้ โอเคนะครับ ก็มันก็จะเขาเรียกว่าอะไรนะ ตั้งแต่วันวันนี้เป็นต้นไปเนี่ย มันก็จะยกเลิกการใช้เนี่ย แล้วก็มีวิธีนะครับ แจ้งเตือนบนมือถือนะครับ โอเค ออเดอร์ ออเดอร์ คลิก ออเดอร์ปุ๊บ ก็จะมีเขาเรียกว่าอะไรนะ จะมีข้อความแจ้งเตือนมาให้นะครับเด้งขึ้นมานะครับ เราก็คลิกเข้าไปดูได้นะครับว่านี่นะครับก็จะมีตอนที่เราปิดเนี่ย order ticket ไอ ดี นี้นะครับ ปิดอ่านะครับหนึ่งสัญญานะครับ สินค้าอะไรที่ราคาเท่าไหร่นะครับกำไรขาดทุนเท่าไหร่เนี่ยก็จะแจ้งเตือนมาหมดนะครับ ก็สามารถเอาไปประยุกต์ใช้งานได้นะครับ หรือว่าท่านใดที่ยังไม่ไม่ไม่มีนะครับ ก็สามารถเข้าไปกรอกได้นะครับ ก็คือไอ้ตัวนี้นะครับ Meta Quote ไอ ดี นะครับ ก็สามารถกรอกได้หนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง terminal นะครับคือเราก็ไม่ควรที่จะเอา Meta Quote ไอ ดี ไปให้เพื่อนเรานะครับ ก็เราก็น่าจะแจ้งเตือนให้เราคนเดียวนะครับ ที่รับทราบนะครับโอเคก็วันนี้นะครับก็น่าจะมีทริคเพียงเท่านี้นะครับ แล้วก็ในการใช้งานตัวโปรแกรม MT5 และ MT4 นะครับ แล้วก็การแจ้งเตือน notification นะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็น่าจะจบเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าท่านใดมีคำถามก็สามารถแอดไลน์มาทาง Top Trader แล้วก็มาสอบถามได้นะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็เดี๋ยวผมขอคืนไลน์ห้องส่งก่อนแล้วกันนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเจอกันใหม่ในวันต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ก็น่าจะมีเท่านี้นะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับที่ทุกท่านนะครับรับชมรับฟังนะครับ เจอกันใหม่ในวันต่อไปครับ ขอบคุณครับ